โย่สวัสดีครับผมเพียวกลับมาอีกครั้งครับสำหรับรายการสถิติใหม่ อีกแล้วเหรอใช่แล้วครับผมนะก็ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาให้ดูสถิติใหม่ของผมนะครับซึ่งสถิติเก่าผมเพิ่งทำลายไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับสัปดาห์นี้ผมทำลายอีกรอบครับผมนะก็ลดลงไปยี่สิบเอ็ดวินาทีนะครับนะก็ก็ไปดูเถอะนะครับผมนะผมก็เก็บเป็น log เอาไว้นะครับว่าผมทำลายสถิติผมไปแล้วกี่ครั้งแต่ละครั้งมันลดเวลาไปกี่วิกี่นาทีนะครับผมนะก็มันอาจจะไวกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับแต่มันก็เป็นสถิติใหม่ครับเห็นไหมมันก็เป็นสถิติใหม่อยู่เนาะ เห็นเนาะ โอเคไหม นะครับผมนะก็คลิปนี้จะเป็นคลิปแบบสดๆเลยนะผมแบบไม่ได้ไม่ได้แบบรีวิวอะไรรันผมนะแบบคือผมให้ดูสดๆให้ดูคลิปที่ผมเล่นสดๆเลยนะครับนั่นก็คือตัดมาจาก stream เลยเนาะนาวนะผมจะให้ดูนะครับว่า ตอนที่ผมเล่นเนี่ยคนดูมันส่งอะไรมาให้ผมอ่านส่งอะไรให้ผมฟังบ้างในระหว่างรันนะครับจะได้รู้นะผมว่า stream ผมมันโคตร spicy นะครับผมนะก็ถ้าใครอยากมารับชม stream สดๆของผมนะครับอยากดูผม speedrun สดๆแล้วก็ทำลายสถิติ ของตัวเองสดๆนะครับผมนะก็มาดูได้บน Twitch นะครับลิงก์อยู่ใน description นะครับผมนะแล้วก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด subscribe ให้ผมนะหวังว่าสัปดาห์หน้า จะไม่มี สถิติใหม่นะเพราะว่าผมอัดคลิปคอนเทนต์เอาไว้สามคลิปนะครับดองกี่สัปดาห์แล้วก็ไม่รู้นะครับไม่ได้ลงสักทีนะครับเพราะว่า ต้องรัดคิวให้กับคลิปสถิติใหม่นะครับประมาณเลยเนาะนะครับผม ก็ไปไปรับชมคลิปวิดีโอกันเลยครับผม Let's go นี่ไม้เหรอเฮ้ยผมแหลก Oh my god Is this my hero ผมไม่รู้ว่าผม You tell me นะ อืม ผมน้องตอนแรกนึกว่าต้องใช้ประตู ไม่ต้องใช้นี่หว่า โอเค อืมเรือมา ประตูมา โอเค ข้างไหนอ่ะผมปรับเลย ข้างหน้านี้ปะ น่าใช่ละ ทางซ้ายนู่นก็มีแต่วางว่าตรงนี้ใช่เลยไปเถอะ ผมเข้าเจ็ด Nether แล้วเหรอวะวันเนี้ย แต่วันนี้ Nether มันเยอะจริงวะวันนี้แม่งโอเคอยู่ ไม่ถือว่า not bad not bad นะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูงง ทำอะไรวะนี่ เนาะเฮียแม่ง วันดีฟอีกแล้ว วันดีฟ เอ่อน้ำอะ น้ำหายละผมเลอบรอนเฉยเลย what the fuck อ้าว เอ้าตักลาวาไม่ติด เอ้า กูตักน้ำมาเฉยเลยไอ้เหี้ยกูหาแต่ทีนี้กูเอาลาวาจากไหนอะ พี่จะมาด้วย สัตว์ทำไมตักน้ำไม่ติดเฉยเดี๋ยวงง โอเคเอาประตูมากันดิ เอ่อเอาถังมา ตู้มาโอเคได้ละ วางมาโอเคปิดก่อน เอากูลง เอาฉันลงไป โอ้ยเอาฉันลงไป โอเคไปสักทีไอ้เหี้ยโคตรช้าเลยทีนี้เอาตักลาวานี้ได้ด้วยว่ะกูกูเออแล้วกู มันโหลดแล้วปะเหมือนมันโหลดแล้วเนี่ยมันแบบยี่สิบแล้วอะ มีฟอร์ดตรงนี้แบชเช่นอยู่เนี่ย ไม่โหลดอ่ะเนี่ยใช่ปะ ตัวเจ็ดสิบสิบบอกแล้วเอ้ยโหลดแล้วเนี่ยโหลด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  ลองขึ้นก่อน มันอยู่ทางขวาผมเนี่ยฟอร์ดอยู่ลบๆอ่ะเอ้ยมันอยู่ลบแซดอ่ะไม้หมดปะ อยากใช้ไม้แล้วปะใช้เวลายูสนาเดชิต เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นไหมใช่ละอยู่ข้างหน้ากูเลยเนี่ย fuck ฟอร์ดอยู่เนี่ยฟอร์ดอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ยเนาะนะครับไม่มี ที เอ็น ที นะใช่ ทุกบล็อกไหม ไม่เอา เอ้ยบล็อกผมหายไปนะ ครับนี่มาด้วยเออบล็อกมาหนึ่งบล็อก เอานี่มาก่อนครับเอหมวกมาก่อน โอเค เออทิ้งแล้วโอเคปะ อันตรงไหนวะหนึ่งผมเช็คกันเอ่อ triple เนาะ ขวา triple นะหัวขวาจะ triple นะ ให้ผมดูนะ มีบล็อกหมดที่จะตีได้ไหมอ่ะอีเวน อันนึงครับเพิ่งวางอ่ะโอ๊ยแย่แล้วเอ่อ ลงมาลงมา ลงมานี่มา ลงมานี่ลงมานี่ ลงมาลงมาลงมา มาเร็วมาเร็ว แม่งไม่ใช่ triple หรอวะ เร็วเพื่อนมาเร็ว ลงมาลงมามีไหมอีกไหม มันติดอะไรอ่ะ เร็วมา เร็วเร็ว ผมน่าจะไปเอาทองเพิ่มป่ะเอาจริงก็ถามผมแล้ว ไอ้เฮียกูแม่งไม่ใช่ triple ใช่ double single มันคือสภาพละ เข้าก่อน เอ่อ hobby สอง ทิ้งนี่ไป นี่ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เก็บนี่ไว้ก่อน ก็นี่ทิ้งไปทิ้งไปผมทำ stick กัน เพิ่มอีกหนึ่ง ก็ทิ้งนี่ไป เอาธนูมาด้วย โอเคป่ะ ผมต้องเช็ค triple ด้านนู้นอะผมมีเพิ่มยังอะจะได้แฮงไว้ก่อน ไม่ใช่ triple เรียกว่าอะไรเช็คซิงเกิลด้านนู้น ผมแฮงไว้ก่อนแล้วกัน ผมค่อยกลับมา ผมเอาทองในระหว่างแฮงดีวะ แฮงไปก่อนแบบไปไกลๆเลยอะ โอเคกลับ เอาทองเพิ่มปะ มาเดี๋ยวเอาทองเพิ่มดีกว่าวะมันยังเทไม่เสร็จหรอกผมว่า เพิ่มไปสามบล็อกไป ผมไม่เช็คแล้วไอ้ triple ด้านนู้นอะ ผมว่าแล้วมันเทไม่เสร็จ อืม เชียร์เดี๋ยวนะ เอาทองไปดิ เออ โอ้โหได้เชีย insane bro กูไม่มีเตียง ไปด้วยฉันไม่มีเตียง <laughs> ไปด้วยฉันไม่มีเตียง พอแล้วจ้ะพอละ spawner อยู่นู่น ผมเห็น spawner อีกอันแล้ว spawner นี่ spawner นี้แม่งมีแม่งมีแต่ไฟวะ เออผมทำเตียงได้อีกเท่าไหร่อ่ะ สิบ ทำได้สี่เตียงเหรอ เออมันเกิดอีกแล้ว เตียงคือเหรอวะ ผมอยาก blaze blaze ว่ะจริงวะ ไม่สนใจกู blaze blaze แม่งเลย drop อย่างเนี้ย blaze rod เนี่ยยังไม่ drop เลยอะ กูจะรั่ววะ ยังมีลาวาใช่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ในอดีตพี่เพียวเคยเป็นเด็กเกเรเอาแต่ก่อเรื่องและทำร้ายคนอื่นจนไม่มีใครอยากเข้าใกล้แต่มีสองคนที่ยังเชื่อในเขาเสมอคุณปู่โลคีผู้ใจเย็นและพ่อไฟเบิร์กผู้เข้มงวดแต่รักลูกมากทั้งสองอบรมสั่งสอนให้เพียวรู้จักความรับผิดชอบความเมตตาและผลลัพธ์ของการกระทำที่ผิดจนเพียวเริ่มเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่อย่างจริงจังไม่นานหลังจากนั้นโลกต้องเผชิญภัยครั้งใหญ่จากลังอาราชาเถื่อนผู้ยึดครองหลายดินแดนใช้อำนาจกดขี่ประชาชนทุกคนหวาดกลัวเกินกว่าจะลุกขึ้นสู้พี่เพียวจึงตัดสินใจใช้ชีวิตใหม่ที่ได้รับมุ่งหน้าช่วยโอ
ชัยโยครับผม
ลกเพื่อชดใช้สิ่งที่เคยทำผิดในอดีตเพียวบุกฝ่าทหารนับร้อยไปจนถึงราชวังของลังอาการต่อสู้ระหว่างทั้งสองรุนแรงมากแรงปะทะแต่ละครั้งทำให้พื้นแตกกำแพงพังทั้งคู่สูสีจนยากจะรู้ว่าใครจะชนะท้ายที่สุดพี่เพียวรวมพลังสุดท้ายเพื่อปกป้องผู้คนใช้ท่าที่โลคีกับไฟเบิร์กสอนเขาไว้สู้จนสามารถโค่นลังอาลงได้แต่เขาก็ต้องแลกด้วยการเสียแขนทั้งสองข้างจากการป้องกันการโจมตีครั้งสุดท้ายของลังอาแม้ร่างกายจะบาดเจ็บสาหัสแต่พี่เพียวก็ยิ้มเพราะเขาได้ปกป้องโลกและพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าคนที่เคยผิดก็สามารถเปลี่ยนเป็นคน
ยิงธนูแล้ว เร็วๆลงมาดิ บลายตรงนี้ไม่ดีผมกลับ home portal วะทุกคน
หล่อได้ดับเบิลยูดับเบิลยูดับเบิลยู
คิดว่าไงวะ เฮ้ยผมกลับ home portal ดีไหมบลายตรงนี้ไม่ดีหรือผมแบบบลายแบบสักที่หนึ่งผมเพอไป ลบแซดเพิ่มไหมสักสองร้อยอ่ะจริงๆไปได้อยู่นะ ผมเพอไปลบแซดแล้วกัน ผมบลายแหละเฮียขี้เกียจกลับ ไอ้ที่มีฟอร์ดอีกอันหนึ่ง what the fuck ตรงนี้ได้ยัง ตรงนี้เลย เอ่อ ทุกคนถ้าเข้า stronghold นะลองจากกูบอกเลยลองจาก เดี๋ยวกูจะปรับทำไมเนี่ยลืมกูไม่ได้เข้า stronghold ไอ้เหี้ยบ้าป่ะ พานะ สองร้อยบล็อก is good guys ไป แต่ผมไม่ได้เก็บเรือเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง เก็บเรือ ถึงยังอ่ะร้อยเจ็ดสิบบล็อกเออมันมีอาหารในกูบอกว่า อะไรอาหารวะเออไปนู่นแล้วกัน เออเท่าไหร่นะ สี่เจ็ดอ่ะให้สี่แปดกับร้อยสิบสาม สี่แปดร้อยสิบสาม สี่เก้าสี่แปดร้อยสิบสาม สิบสามช่างนี้เอ้สี่แปดร้อยสิบสาม สี่สี่ ทำไมกูไม่เข้า stronghold เลยวะ ฮะผมไม่ถึงไม่เข้า stronghold วะทุกคนผมไม่เข้าใจจริงๆ กูไม่ get วะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมผมถึงไม่เข้าสักโฮ เจอปะเนี่ย เจอไหมอ่ะ ไม่มีอ่ะ มันมีตรงกลางอย่างเดียวอ่ะ กลางนะ วิ่งยาวๆ เคยเจอละ เจอไปเลย ไปใช้กัน เอ่อ โอ้ยเยอะจังเยอะจริง ผมไม่ซีโร่เนาะ ครับมาอีกสองอัน หรือซีโร่ดีวะ เธอไปก่อน ซีโร่ดีไหมเนี่ย เริ่มไม่มั่นใจไม่ซีโร่ดีวะไม่เอาอะไอ้เฮียมันวันเอแต่กูไม่เอาเลย <laughs> เลิกเลยกู อืม อืม ผมวางอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไปนี้เดียว ฮะนึกว่าเพิร์ด ผมมีบล็อกป่ะจริงมีเนาะน่าจะไม่วันเอทมันวันเอทยากอ่ะไอ้เหี้ยผมมีสามเตียงอ่ะ ไม่ค่อยจะไหวในสามเตียงสาม anchor อ่ะกูกลัวกูพลาดเลย เพิร์ดมาเพิร์ดมา พี บี เลยเนี่ยเพิร์ดมาตอนเนี้ย พี บี เลยเนี่ย มันอยู่ไหนเนี่ยมังกรเนี่ยมองไม่เห็นเพิร์ดแล้วอ่ะ ทันปะวะ ทันอยู่ ทางไหนวะทางนี้เหรอ พี บี ว่ะ โอ้ พี บี อีกแล้วอ่ะ What the fuck กูมีคลิปสัปดาห์นี้อีกแล้ว ผมมีคลิปใหม่อีกแล้ว สิบสองยี่สิบอ่ะ โอ้ยพี่อีกแล้วอ่ะ โอ้มีคลิปอีกแล้ว โอเค เอาซีนไหมทุกคนเอาซีนไหม